วัสดีครับพี่น้องครับ เรานอนนอนตื่นแล้วพี่น้องมัน โอ้ ว่ามัน ว่าตื่นง่ายเว้ยตื่นแล้วบัดนี้พี่น้องตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว เขาตื่นแล้ว ตื่นปุ๊บเขาก็จับโทรศัพท์ขึ้นมา เขาจะทำยังไงต่อถ้าไม่ถ่ายคลิป เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่ถ่ายคลิป เป็นไปไม่ได้ดอก ได้เด้อ นี่ไอ้เพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี พลังเงียบว่าซั่นว่าเพิ่นได้เสียมาใส่โซ่โซ่เสือในไอ้โอ้ยคุณอ่ะ นี่บ่เพิ่งได้เมื่อกี้นี่บ่
แม่น มาเด้อพี่น้องทราบบ้านหนองบัวแดงตำบลนาเจริญ
ไอ้ มื้อนี้บ่
แม่น
วัดวัดวัดหยัง
วัดศรีมงคลตำบลนาเจริญอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
วัดศรีมงคล นั่นละมันเลี้ยงพ่อกัน
มากันหลายๆเด้อพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
มากันหลายๆพ้อกันสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาเลี้ยงพ่อกันครับ เตรียมพร้อมแล้ว
ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด
วุ้ยสุดยอดเลยครับ เงาตัว
ยาว
เนี่ยผม
ครับ
ถือว่า กำลังไปได้สวย
มาก่อนนั่งหนาเด้อพี่น้อง
ไว้มาซานั่งหลังแล้วเนาะ ก็เป็นธรรมดาละ
<laughs> มาซาซาไรเดี๋ยวยืนเด้
อืม
พื้นที่แคบ
แม่นครับ
มือนี้
พื้นที่ก็คับแคบจะหน่อยมื้อนี้ บ้านหยังเกาะบ้านหยังเกาะ บ้านหน้าจะ
บ้าน บ้านนาเจริญ
บ้านนาเจริญบ้านนาเจริญ
บ้านนาเจริญอำเภอเดช
ครับ อำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานีเฮา
แม่
พอพญาใหญ่ก็ตื่นแล้วไปทางไหนบุนี่ไปเลาะทางรถบัสถึงขึ้นจังไหนขึ้นไปเข้าห้องน้ำครับ ตื่นแล้วเรียบร้อย นางเอกเข้ากับคุณนอนรถรถแอร์รถรถนอนเบิดทุกคนเหรอครับ รถนอนเบิดคนนอนในรถเบิดทุกคนเพราะว่าสตาร์ทรถนอน เอ้า วันซืนโฮเซลกันนะครับ น้องๆแดนเซอร์เขาก็ทยอยมาแล้วครับ ทยอยมา ปูเสื้อปูสาดหาจับจ่องมองหาทีนึง เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมป้าบ สถานที่โอเคครับปวด ที่การใช้เราไปแล้วครับไปแล้ว มาอีกแล้วครับรถบัสอีกคันหนึ่งนะครับพี่น้องครับ รถบัสอีกหนึ่งคันนะครับพี่การชัยก็ออกล่าแล้ว มาอีกแล้ว ตัว ของแท้ของแท้ ของแท้ เบิ่งน้ำกันพี่น้องเขามาแล้ว ตั้งกล้องจักบาทกับพี่น้องเอ้ย เนี่ย เพียงในสถานที่พี่น้องเอ้ยเหมาะสม เหมาะเจาะครับเหมาะเจาะ
หลานเพิ่นมาแข่งตะกร้อมาเสริมให้งานมัน
ยางเสือนละยายไล่พี่น้องเอ้ย
คึกคืน มันดูดี
คุณน่ะ
อ่าเดี๋ยวจักหน่อยพุ่นละประมาณเที่ยงบ่าย
อวยกล้องศาสตร์ส่อง
รอหอเพิ่น
เห็นเราบ่พี่น้องเห็นเราบ่
ได้ปฏิบัติหน้าที่ เขากินน้ำแล้วเพิ่นก็สิได้ ทำหน้าที่ตรวจตาเบิ่งความเรียบร้อย
คุณนะ นี่ละเบื้องหลัง
รถล่า
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับผม
เก็บบัตรทั้ง
คลิปยายไลแต่ละคลิปนะครับผมแล้วก็สิย่างถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง
ทางวัดทั้ง อันใดบ่เรียบร้อยเพิ่น เช็คให้เบิ่งให้ตามบุคลิกภาพ
แฟนคลับเอฟซี ก็สิได้เบิ่งได้เห็นนะครับได้เบิ่งได้ชม
ผู้มาชมมาเบิ่งรถล่า
อ่ะ
จอดจังใด
ผู้ที่ได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถือว่าเป็นสิได้ทำหน้าที่ของเพิ่นเนาะ
ก็สิได้เห็นความคืบหน้าความเป็นไปเป็นมา
ปฏิบัติหน้าที่ซอยเมตตาเอื้อเฟื้อ
สำหรับ ทีมงานของเฮาเนาะครับเนาะ
ชน
ว่าเป็นจังได
อ้าวป้าป้ากำลังมา
ไปยังไงมายังไง
ผู้ใดอยากมีต้นเงินต้นผ้าป่า
สถานที่เป็นจังไดรถบัสมาฮอดไปจังซี่นะครับ
จะได้เขามา
ก็สิได้เห็น
แห่
นี่แหละครับผม
ถวาย
น่ะแล้วยางเสื่อนยางเฮือนอยู่ให้พี่น้องได้เบิ่งในช่วงกันแล้วกันนะครับ
บ่ได้อ้อมศาลาดอกเนาะเอาหน้าศาลานี่ล่ะ
คักแน่ครับ
จักนิดจักหน่อยก็หยุดก็เอาเขามาถวาย
สุดยอดเลยคุณ ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
ถวายผ้าป่า เป็นไปเรื่อยๆ
ไปแล้ว นี่แล้วถ่ายเบื้องหลังยายไล่คักๆเลยล่ะ ย่างแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็สู้เราบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เรานี่ละสุดยอดที่สุดแล้ว น่ะ
บ่หมอลำมานี่เด้ออ่า เออมาหา ท่านเจ้าอาวาสเพิ่นนั่งเทิงพุ่นล่ะ อ๋อมาเอาค่าคู่ค่าค่ายพุ่น <laughs> เออมีบ้านว่าไปหาเจ้าอาวาสพุ่นล่ะ
โอ้ เอิ้นหาแล้วกันนะ
มีบ้านโยนไว้แห้ง
เพลงคือสิบ่เป็นหยังดอกติเพลงนี้
มานี่เบิ่งว่าซั่นเนาะ
บ่นะครับไปแล้ว
อ่า
พอดีกำลังสิลงคลิปพี่น้องครับ
แต่ว่าอาตมาได้คุยกับหลายฝ่ายอยู่ดอก เขาว่าอาตมานี่จ้างมา เปิดวิกเปิดหยังขายบัตร อาตมานี่บ่ได้จ้างมาเปิดวิกจ้างมาขายเก็บบัตรเก็บหยัง เอามาให้ลูกหลานญาติโยมเบิ่ง
น่ะโอ้ยหลวงพ่อก็เว้าดีเพราะหลวงพ่อได้อพี่น้อง
ให้บ้านเมืองได้เบิ่ง ให้มันได้ เนาะเห็นแต่บ้านอื่นเพิ่นได้เบิ่งบ้านเจ้าของบ่ได้เบิ่ง
ไปแล้ว
บ่มีก็หาเอาขอ
ไปแล้วยายไล่พี่น้องครับ
บ่ได้มา เปิดวิกขายบัตรเอากำไรหยัง
ไปแล้ว
คนเพิ่นว่าอาตมา เป็นจ้างหมอลำใหญ่ อยากให้ลูกหลานมันเจ้าของได้เบิ่ง
หลวงพ่อเพิ่นฝากประกาศ
ได้เฮ็ด
ประชาสัมพันธ์นะครับผม
บ่มีก็หาเอา
เย็นนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ซอยกัน
ทำการแสดงที่นี่นะครับผมบัตรราคา
ซอยกัน แต่ว่าก็ได้ขอพระป่า
เขาในวัดพื้นเขาในพื้นที่เพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องครับเขามาชม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสถานที่อื่นหนึ่งร้อยเป็นอย่างต่ำนะครับหนึ่งร้อยเป็นอย่างต่ำนะครับผมแล้วก็เขาบางหม่องบางพื้นที่ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม สิ่งค่อนข้างที่ ราคา ถือว่าสูงนะครับผมแต่อยู่นี่ คือหลวงพ่อละวานั่นแหละครับผมมาแล้วรถครัวก็มาแล้วอีพ่อแหลมก็มาแล้วพี่น้องครับ รถอีพ่อแหลมก็มาแล้ว เอาพื้นที่กันแล้วครับเอาพื้นที่กัน สุดยอดเลยนะครับผม ทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องใกล้ใกล้สิ ตั้งอยู่นี่ครับแม่
มันมีเห็นแต่คุณบ่
อ้าว
เพิ่นอ้วยนาออกทีครับออกถนนใหญ่
คณะผ้าป่าเนาะ อ๋อบ่ไทย
แม่มาขายหยัง
เออรถแห่มาเด้นี่เอาต้นเงินไปแห่เด้อ
ขายังไม่อยู่ขั้ว
โอ้ยแม่อยู่ครัวเฮานี่บ่
เออ
โอ้
แม่นคุณอาแม่หน่อยเนาะ
ก็บ่ได้นอน
ไปร่วมคณะ
อ่ะมันสิเห็นหมอลำบ่ล่ะบัด
กินข้าวกำลังกินข้าวแซ่บๆอยู่
เอาคือวางสั่นแต่มาเบิ่งล่ะเนาะ
มาเบิ่งมันก็สิเขาสินั่งเบิด
ไม่กินดอกไปยัง
ห่วย <laughs>
โอ้
บ้านจักลังค่าบ้านเฮานี่หมู่บ้านเฮานี่
ไว้หลายตัว เอาบ้านอ้อมแม่เขาสิมา
โอ้บ้านอ้อมแอมอยู่ใกล้กับแม่นอีกเนาะ
แม่นั่นก็แท้
ว่าปูสาดตะเวนเด้อแม่นะ เวทีเขาตั้งเขาได้มองแล้วอีแม่ว่าปูสาดเล่นสิบ่ทันเขา
ผู้สาดบ้านนี่เออเอาเสียครึ่ง
บ่ครึ่งก็ได้ว่าตะปูว่าตะปูสาดที่ไม่เขียนชื่อแปะไว้
โอ้ ยอันนั้นเห็นบ่แม่ไปเบิ่งอัน
รถแห่ให้ไปตั้งแต่สี่โมง
มนแคนนั่น
เนี่ย
เช้า
ปูสาดไว้
เสียติบัดสัตว์
เต้นมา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 บัดมันเลยเอาสาด
เดิน
โอ้ย
ออก เขาเต้นเมิดเห็นแต่แนวนี่แนวนี่
<laughs> จักหน่อยเขาจะตั้งเวทีอีแม่ยับออกมาสิกลางๆจักหน่อยล่ะครับปู มันจะมองไงย่ำเขาเต้น
เว้ยมันสิบ่เห็นแม่วะ
นั่น
บอกบอกแม่หน่อยหน่อย
เออ
อันอุ้งอิงมาแล้วบอกแม่แน่เด้อแม่สิไปกอดลูกสาวแม่
ครับ อีหลาสิมาประมาณจักหกโมงกว่าๆได้ตัวเนาะ
คือ ใกล้ได้บ่ล่ะวะ จักแล้วว่าบริการหลาย
บ่บ่เป็นหยังดอกใกล้ใกล้ได้อยู่
เออ
เพราะว่า
เอาปลากับพวกพวกกันดอกเนาะ
เรียกว่าความอันนี้บอกเขาย่านเขาใส่
ไปมาหอดก้อนก็ร้อย
ครับ
คนเฮามันหลายประเด็น
ก้อน แห่ก้อน
แมน
ไปจับแขนก็ใส่เขาเป็นบาเป็นหัวคือเฮา
รถแห่เฮาก็
แมนครับ
มันบ่มีหยังแล้ว
มันก็มีหลายแบบเนาะแม่เนาะ
บริการ
แม่น
มันมีหลายแบบ
โยมดี
คันคือตกไปศรีสะเกษแถวนั้นอุ้ยแม่ย้าน
แม่นอยู่ครับ
แม่ก็ย้าน
เอาหมดแรงโอนจักหน่อยจังมาปูสาด ปูไว้โลด <laughs> อีแม่แล้วว่าแล้วสิมามึง เอาพี่น้องเฮาพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับผมสวัสดีครับ